คบและคุยกันอยู่ดีๆ อยู่ๆเขาก็หายไป โดยไม่บอกลา ไม่ทราบสาเหตุ จิตตกโลกหยุดหมุนไม่รู้จะทำยังไง และนี่คือ 4 เหตุผลใหญ่ๆ ที่เขาหายไปไม่บอกกล่าวหรือร่ำลาคุณค่ะ ข้อที่ 1 เหตุผลง่ายๆ ที่เขาหายไปโดยไม่บอกหรือร่ำลาคุณก็คือ ภรรยาเขาจับได้ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วว่าการจบความสัมพันธ์โดยไม่บอกกล่าว ร่ำลาหรือหายไปเฉยๆ เป็นเรื่องที่ไม่ปกติ ดังนั้นจึงคาดเดาได้ไม่ยากว่า เขาโดนภรรยาจับได้ว่าแอบคุยหรือแอบมาคบกับคุณอยู่นั่นเองค่ะ เขาจึงไม่มีเวลาที่จะบอกกล่าว หรือร่ำลากับคุณนั่นเองค่ะ จงไปต่อกับชีวิตอย่ายึดติดกับคนที่เขาหายไปเฉยๆ โดยไม่บอกกล่าว หรือร่ำลาหรือไม่แคร์เรานั่นเองค่ะ เหตุผลที่2ที่เขาหายไปไม่ร่ำลานะคะ ก็คือ เขาไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่าคุณค่ะ คุณอย่าลืมว่าทำอะไรก็ตามทุกวันนี้คุณมีคู่แข่งเสมอค่ะ ช่วงที่เขาคุยหรือคบหากับคุณอยู่ เป็นช่วงที่เขายังโสดอยู่ยังเลือกอยู่ เป็นไปได้ว่าเขาไปเจอคนใหม่ที่น่าสนใจ ที่เขารู้สึกว่าดีกว่าคุณน่าสนใจกว่าคุณค่ะ ดังนั้นคุณก็จงสร้างทางเลือกใหม่ให้กับตัวเองและ ไปต่อกับชีวิตค่ะ ข้อที่3นะคะ เหตุผลที่เขาหายไปก็คือ เขากำลังมีปัญหาในชีวิตค่ะ เช่น ช่วงโควิดอาจจะติดปัญหาชีวิต เรื่องงานเรื่องเงิน เขาจึงไม่มีอารมณ์ที่อยากจะคบกับใคร หรืออยากจะคุยกับคุณต่อ เพราะปัญหาชีวิตนั่นเองค่ะ แต่คุณก็ไม่ต้องไปเดา ไม่ต้องไปคิดแทนเขาค่ะ คนที่มีปัญหาช่วงเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือช่วงคบหาดูใจซึ่งกันและกัน แปลว่าเขายังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ค่ะ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปรู้ปัญหาของเขาค่ะ จงไปต่อกับชีวิต หาเป้าหมายใหม่ต่อไป next one ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เหตุผลง่ายๆที่เป็นไปได้เสมอก็คือ เขาคุยหรือคบกับคุณอยู่ แล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ค่ะ คบคบคุยคุยกันอยู่ แล้วรู้สึกได้เองว่ามันไม่ใช่ เขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่สำหรับเขา เขาก็อาจจะเปลี่ยนใจ ไม่อยากคุยต่อ เมื่อไหร่ที่เราคบหรือคุยกับใครอยู่ แล้วเรารู้สึกว่าไม่ใช่ เราก็ไม่อยากจะคุยต่อหรือไปต่อก็แค่นั้นเองค่ะ ก็เงียบๆหายๆกันไปค่ะ อาจจะบอกลาหรือไม่บอกลาก็เป็นสิทธิ์ของเขาค่ะ เมื่อคนเราคบกับใครหรือคุยกับใคร แล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ ก็แค่หยุดไปต่อ หยุดคุยต่อ เขาก็อาจจะหายไปโดยไม่บอกกล่าว หรือร่ำลาค่ะ และไม่ว่าเขาจะหายไปด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ถ้าเขาหายไปโดยไม่บอกกล่าว หรือร่ำลา จงปล่อยเขาไปค่ะ แล้วคุณหาตัวเลือกเป้าหมายใหม่ และไปต่อกับชีวิตค่ะ